ถ้าจะมีแนวคิดสักแนวคิดหนึ่งนะครับที่ทำให้คนที่ร่ำรวยอยู่แล้วเนี่ยมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นและทำให้คนที่ยากจนเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นรวมถึงมีความสุขมากขึ้นด้วยคุณคิดว่าคำนั้นคืออะไรครับ เฉลยง่ายๆนะครับก็คือคำว่าพอเพียงนั่นเองเป็นไงเล่าให้ฟังครับสวัสดีทุกคนนะครับผมคิมครับคุณอยู่ช่อง Kim Property Live นะครับผมมีความเชื่อว่าความมั่งคั่งแท้จริงแล้วมันเรียบง่ายแล้วก็ไม่ได้ใช้เงินเยอะนะครับวันนี้จะมาชวนคุยกันถึงเรื่องแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงแต่พอพูดอย่างนี้หลายคนก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าเบื่อหรือเปล่ามันถ้ามันพอจริงๆแล้วเราจะเติบโตยั่งยืนร่ำรวยขึ้นได้อย่างไรโลกทั้งโลกมันต้องไม่พอเพียงมันถึงจะเติบโตได้ถูกไหมฮะซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยก็เคยคิดอะไรแบบนั้นมาก่อนนะครับผมค่อนข้างเชื่อเรื่องของทุนนิยมอย่างเต็มที่นะเพราะเราเป็นคนที่มุ่งมั่นหาเงินนะครับแต่ทุกคนเชื่อไหมครับว่าในยุคหลังๆเนี่ยทุนนิยมเองก็ถูกตั้งคำถามเยอะแยะมากมายว่ามันจะสร้างความเหลื่อมล้ำอาจจะไม่ดีสำหรับทุกคนนะครับเรื่องของแนวคิดเศรษฐศาสตร์พวกนี้เนี่ยเป็นเชิงปรัชญานะครับแล้วมันใช้รับพิสูจน์เนี่ยมากมายมหาศาลกว่าจะรู้ผลนะซึ่งบางอย่างเนี่ยอาจจะดีในช่วงแรกและอาจจะไม่ดีในช่วงหลังก็ได้ซึ่งเมื่อก่อนแนวคิดเชิงพวกนี้เนี่ยก็มีหลายแนวคิดนะครับทั้งเรื่องของสังคมนิยมบ้างทุนนิยมบ้างแนวคิดนู่นนี่นั่นมากมายเต็มไปหมดแต่แล้วก็ต้องยอมรับว่าทุนนิยมเนี่ยนะครับมันค่อนข้างพรูฟและทำได้ดีสุดครับในรอบหลายสิบปีหลายร้อยปีที่ผ่านมาแต่ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยเราก็เริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงของทุนนิยมที่มีมากขึ้นนะครับเริ่มมีการตั้งคำถามมากขึ้นว่าไอ้ทุนนิยมแบบดั้งเดิมของพวกเราเนี่ยเฮ้ยมันใช่มันยั่งยืนจริงๆหรือเปล่าจนถึงนะครับมีแนวคิดที่มีความยั่งยืนเพื่อคนอื่นมากยิ่งขึ้นเช่นการเก็บภาษีคนรวยที่เยอะขึ้นนะครับรวมถึงเอาไปกระจายนะให้ทุกคนเนี่ยมีรายได้มีความสุขกันมากขึ้นอาจจะดีกว่าก็ได้แนวคิดก็เริ่มแตกต่างมากมายไม่ใช่แบบว่ามือใครยาวสาวได้สาวเอาแบบเมื่อก่อนแบบในอดีตแล้วนะครับยกอย่างเช่นทางจีนเองครับจีนเองเนี่ยก็เป็นแบบทุนนิยมแบบจีนๆนะครับเมื่อก่อนนั้นนี้ก็คือเติบโตแบบอย่างต่อเนื่องแบบก้าวกระโดดนะแต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยจีนเองก็เริ่มมีแนวคิดที่เปลี่ยนไปมากยิ่งขึ้นนะครับไม่จำเป็นต้องให้คนของเขาทำงานหนักขึ้นเหมือนเมื่อก่อนแล้วไม่ต้องเป็นต้องแข่งขันมากมายเหมือนเมื่อก่อนหรือมีความคิดถึงชุมชนคิดถึงสังคมมากขึ้นนะครับไม่ใช่เติบโตแบบขาเดียว นั้นจึงเห็นพวกเทคโนโลยีคนที่ร่ำรวยมากมายเนี่ยก็โดนปราบโดนกำราบไปเยอะอีกทั้งนะครับแนวคิดในฝั่งของตะวันตกเองก็เช่นเดียวกันก็เริ่มมีการปรับเปลี่ยนเป็นความยั่งยืนมากขึ้นนะครับเช่นพวก อี เอส จี ครับ Environmental Social and Governance นะครับรวมถึงรักโลกพลังงานสะอาดเพื่อให้โลกของเราเนี่ยเติบโตอย่างยั่งยืนมากขึ้นไม่สนใจเรื่องของ efficiency แล้วแบบว่าที่ต้องดีสุดถูกสุดไม่ใช่แล้วแต่ต้องยั่งยืนมากยิ่งขึ้นทุกคนอยู่ร่วมกันได้โลกเราเนี่ยก็ต้องอยู่ได้ด้วยนะครับเห็นไหมครับแนวคิดมันแล้วค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยก็เช่นเดียวกันนะครับเราก็มีแนวคิดที่แบบค่อนข้างสมดุลมากยิ่งขึ้นนะเพราะว่าเราเนี่ยผมเองเนี่ยมีลูกนะครับมีครอบครัวมีลูกน้องนะฮะมีคนที่อยู่รายรอบมากมายรวมถึงชุมชนด้วยเราก็เริ่มมองว่าการที่เรารวยคนเดียวเนี่ยกับการที่เราพาทุกคนไปด้วยกันได้เนี่ยเฮ้ยมันดีกว่านะแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าความร่ำรวยของผมเนี่ยนะครับต่อให้รวยขึ้นไปมากกว่านี้มากกว่านี้เนี่ยมันก็ไม่ค่อยต่างจากเดิมเท่าไหร่แล้วไลฟ์สไตล์มันเริ่มคล้ายๆเดิมทำให้เรามองหาความร่ำรวยอีกรูปแบบหนึ่งที่ทำให้คนรอบข้างเรามีความสุขไปด้วยแล้วก็ยั่งยืนมากขึ้นด้วยนะครับเราดูไหมครับว่าสิ่งหนึ่งที่ผมไปเจอก็คือเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับซึ่งคำคำนี้เนี่ยตอนเด็กๆฟังแล้วก็ไม่เข้าใจนะฮะแล้วก็รู้สึกว่าโอ้ถ้าพอแล้วก็คงไม่รวยกันหรอกมั้งมันแบบเป็นคำที่ห่างไกลกับ ทุนนิยมการสร้างความเติบโตอะไรอย่างนี้เลยเนี่ยอันนี้คือในวัยเด็กนะครับแต่พอศึกษาจริงๆเนี่ยมันเริ่มมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นเริ่มมีความลึกซึ้งในปรัชญาตรงนี้นะครับลองคิดดูว่าถ้าจะมีคำพูดคำพูดหนึ่งนี่นะที่ให้กับคนไทยประชาชนไทยทุกคนนะฮะและเป็นคำพูดแค่คำเดียวทำให้คนที่ร่ำรวยเนี่ยมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นมีความระมัดระวังมีความไม่ประมาทมากยิ่งขึ้นและทำเพื่อสังคมรอบข้างให้อยู่ด้วยกันอย่างยั่งยืนนะครับแต่กลับกันคำพูดคำเดียวกันนี้เนี่ยฮะทำให้คนที่ยากจนหรือคนทั่วไปในสังคมคนไทยเนี่ยนะครับสามารถที่หลุดจากกับดักหนี้ได้หลุดจากกับดักความโลภได้มีความสุขมากขึ้นแล้วก็มีความชีวิตที่ดีขึ้นความพอใจตัวเองมากขึ้นอ่ะเออคำหนึ่งคำเนี่ยมันคงไม่ใช่คำที่ง่ายๆเลยนะครับแต่ว่าทางปรัชญานี้เนี่ยสามารถที่จะให้ออกมาแล้วก็ตอบโจทย์ทั้งคนรวยที่สุดคนจนที่สุดได้ในคำคำเดียวกันผมว่าแค่นี้เนี่ยมันก็มีความที่มหัศจรรย์มากๆแล้วนะฮะต้นตอของปรัชญานี้นะครับต้องบอกว่ามันเกิดหลังจากวิกฤตต้มยำกุ้งนะครับในปี สี่สิบ เนี่ยต้องบอกว่าเป็นปีที่ย่ำแย่สุดของคนไทยปีหนึ่งเลยก็ได้เป็นบทเรียนราคาแพงของทุนนิยมที่ไร้รากฐานครับต้องบอกในช่วงนั้นนะครับในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะครับประเทศไทยเนี่ยถูกยกย่องจากธนาคารโลกนะครับรวมถึงทาง ไอ เอ็ม เอฟ ด้วยนะว่าให้เป็นโมเดลความสำเร็จด้านเศรษฐกิจเลยครับด้วยอัตราการเติบโตของ จี ดี พี เฉลี่ย แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับทุนนิยมเนี่ยก็คือมือใครยาวสาวได้สาวเอาถูกไหมครับและไทยเนี่ยถูกยกย่องนะฮะจากคนทั้งโลกทั้งธนาคารโลก World Bank ไอ เอ็ม เอฟ ว่าเราเนี่ยเจ๋งที่สุดในยุคนั้นนะครับแต่เราก็ติดกับดักอยู่สามอย่างด้วยกันครับข้อแรกคือกับดักของความไม่พอประมาณนะครับคือภาคเอกชนของไทยเราเนี่ยครับโดยสถาบันการเงินของคนไทยนะครับมุ่งเน้นเรื่องของการสเกลอย่างไร้ขีดจำกัดครับไปกู้ยืมเงินทุนระยะสั้นที่ดอกเบี้ยราคาถูกมาปล่อยในเมืองไทยแล้วก็สร้างพวกภาระยาวเช่นอสังหาริมทรัพย์นะครับแล้วก็ปั่นกันฟองสบู่สะพัดครับอันนี้คือการขาดความพอประมาณอย่างรุนแรงถูกไหมครับและข้อสองครับการขาดเหตุผลครับคือการตัดสินใจลงทุนไปเนี่ยครับลงทุนด้วยความประมาทนะครับขาดความวิเคราะห์ขาดความสมเหตุสมผลเพราะคิดว่าจะ ฟองสบู่มันแพงขึ้นก็เลยจะแพงต่อไปแต่ไม่สนใจว่า real demand ความต้องการที่แท้จริงเนี่ยมันหน้าตาอย่างไรเรียกว่าเติบโตเกินปัจจัยพื้นฐานทางเศรษฐกิจนั่นเองครับและข้อสามครับการที่ไร้ภูมิคุ้มกันนะครับตอนนี้ระบบอัตราการแลกเปลี่ยนของไทยนะครับผูกติดกับเงินดอลลาร์สหรัฐครับทำให้ภาคธุรกิจเนี่ยมีความชะล่าใจและไม่ป้องกันความเสี่ยงจากอัตราการแลกเปลี่ยนนะครับดังนั้นเนี่ยพอค่าเงินผันผวนเจอการลอยตัวค่าเงินบาทเนี่ยหนี้สินของประเทศก็เลยพุ่งแรงนะครับนำสู่การล้มละลายทางธุรกิจนับพันแห่งเลยทีเดียวและต่อมานะครับในวันที่ สี่ ธันวาคมนี้นะในหลวงรัชกาลที่ เก้า ก็ได้พระราชทานพระราชดำรัสนะครับมีการตรัสเอาไว้ว่าการเป็นเสือเนี่ยไม่สำคัญเท่ากับการที่เรามีเศรษฐกิจแบบพอมีพอกินครับและแบบพอมีพอกินนั้นเนี่ยหมายความว่าเราเนี่ยฮะอุ้มชูตัวเองได้ให้พอเพียงกับตัวเองเป็นคำพูดที่ฟังวันนี้ก็รู้สึกว้าวมากๆนะครับอีกทีนี้ฮะการเป็นเสือไม่สำคัญสำคัญอยู่ที่ว่าเราเนี่ยมีเศรษฐกิจแบบพอมีพอกิน แบบพอมีพอกินนั้นหมายความว่าอุ้มชูตัวเองได้ให้พอเพียงกับตัวเองครับตอนนี้ในมุมมองของนักกลยุทธ์ระดับมหภาคนะครับต้องบอกว่าพระราชดำรัสนี้เนี่ยคือการประกาศนะการปรับเปลี่ยนกระบวนทัศน์ครับก็คือตัว paradigm shift เรียกว่าเป็นการปรับเปลี่ยนที่ครั้งสำคัญสุดในประวัติศาสตร์ของเศรษฐกิจไทยเลยครับมีการเปลี่ยนเป้าหมายนะครับจากการมุ่งการเติบโตไปเป็น จี ดี พี นะครับกลายเป็นมุ่งเรื่องของเสถียรภาพและความอยู่รอดมากยิ่งขึ้นมีการเปลี่ยนวิธีการนะครับจากการพึ่งพาทุนจากภายนอกเนี่ยและการส่งออกเป็นหลักกลับมาสร้างความเข้มแข็งจากภายในครับสามครับมีการเปลี่ยนแปลงดัชนีชี้วัดตัว เค พี ไอ นะครับจากความมั่งคั่งด้านการเงินเนี่ยสู่คุณภาพชีวิตและความสามารถการพึ่งพาตัวเองของภาคประชาชนครับซึ่งโครงสร้างที่ดีเนี่ยเขาเรียกว่าสามห่วงสองเงื่อนไขนะครับสามห่วงก็คือว่าเป็นกลยุทธ์การจัดการทรัพย์สินและการบริหารความเสี่ยงครับห่วงที่หนึ่งก็คือความพอประมาณก็คือการไม่กู้ยืมเงินจนเกินตัวนะครับแล้วก็บริโภคและการผลิตเนี่ยให้สมดุลกับทรัพยากรที่มีอยู่ครับและในระดับบริษัทเนี่ยก็คือการรักษาสัดส่วนหนี้ต่อทุนหรือว่า ดี อี ratio นะครับให้อยู่ในระดับที่ปลอดภัยแล้วก็ไม่ไล่ล่าผลกำไรระยะสั้นจนละเลยความยั่งยืนในระยะยาวครับก็คือความพอประมาณนั่นเองนะข้อสองครับความมีเหตุผลครับก็คือการตัดสินใจลงทุนนะครับโดยอิงปัจจัยพื้นฐานนะแล้วก็เหตุผลเชิงตรรกะไม่ใช่ตามอารมณ์ตลาดครับหรือตามกระแสการเก็งกำไรนะครับและต้องมีการวิเคราะห์ความคุ้มค่าของโครงการนะครับหรือว่า อาร์ โอ ไอ เนาะวิเคราะห์อย่างรอบคอบนะครับโดยคำนึงถึงผลกระทบต่อผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกฝ่ายครับและหัวสุดท้ายก็คือมีความคุ้มกันนั่นเองนะครับ Self Immunity ต้องบอกว่านี่คือหัวใจสำคัญของการบริหารความเสี่ยงเลยนะครับคือต้องมีเงินสำรองมีสภาพคล่องเอาไว้เผื่อไว้ในกรณีที่ไม่คาดฝันครับถึงแม้การถือครองทรัพย์สินปลอดภัยจะให้ผลตอบแทนที่ต่ำกว่าก็ตามนะครับแต่นี่คือการประกันความอยู่รอดของชาติครับและนี่คือสามห่วงต่อไปคือสองเงื่อนไขนะครับเงื่อนไขแรกก็คือเงื่อนไขด้านความรู้นะครับคือนักลงทุนเนี่ยต้องมีความรู้รอบในธุรกิจที่ตัวเองลงทุนอยู่ครับและการตัดสินใจนะครับต้องประกอบด้วยข้อมูลที่ถูกต้องนะไม่ใช่การคาดเดาครับและเงื่อนไขข้อที่สองคือเงื่อนไขด้านคุณธรรมครับก็เปรียบได้กับหลักธรรมาภิบาลนะครับใน อี เอส จี ฮะก็คือมีความซื่อสัตย์สุจริตนะครับไม่คดโกงไม่เอาเปรียบสังคมครับและในระยะยาวนะครับธุรกิจที่มีจริยธรรมเนี่ยจะรับความสนับสนุนจากสังคมด้วยครับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมานะครับการเงินของไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้มแข็งนะพูดถึงระบบการเงินนะครับจากเมื่อก่อนเนี่ยเราเป็นลูกหนี้ ไอ เอ็ม เอฟ นะครับแต่วันนี้เนี่ยค่าเงินบาทของเราค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับท่ามกลางความผันผวนด้านเศรษฐกิจแล้วเงินบาทของเราเนี่ยนะครับติดอันดับหนึ่งในสิบของโลกนะที่มีคนใช้มากที่สุดครับทุกนี้เนี่ยหากมองเป็นเพื่อนบ้านของเรานะครับมาเลเซียอินโดนีเซียสปป.ลาวเมียนมาหรือกัมพูชานะครับค่าเงินพวกเขาเนี่ยต่างที่จะอ่อนแอยับทุกที่นะครับยกเว้นไทยบ้านเราฮะทุนสำรองไทยก็แข็งแกร่งครับทุนบัญชีเดินสะพัดไทยก็แข็งแกร่งและหากพูดในมุมของคนประชาชนทั่วไปนะครับเช่นเกษตรกรเนี่ยก็มีแนวคิดเรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่และการสร้างภูมิคุ้มกันในครัวเรือนนะครับต้องบอกแนวคิดนี้เนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องของการยั่งยืนและการอยู่ได้ด้วยตัวเองนะครับโดยที่ไม่ต้องไปพึ่งพาข้างนอกมากยิ่งขึ้นหากพูดถึงเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยก็มีการแบ่งที่ดินเป็น สามสิบ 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 สิบ นะครับก็คือ สาม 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 หนึ่ง มีทั้งสระน้ำนาข้าวพืชไร่พืชสวนและที่อยู่อาศัยครับก็เป็นการบริหาร portfolio นะครับแบบมีการกระจายความเสี่ยงด้วยนะครับซึ่งเท่าที่ผมเห็นเนี่ยก็ถ้าเป็นเกษตรทฤษฎีใหม่บนนี้เนี่ยประมาณสิบไร่เนี่ยก็ถือว่าอยู่ได้แล้วแต่พืชไร่เนี่ยอาจจะต้องมีสัก ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ไร่ถึงจะเริ่มอยู่ได้นะครับแล้วก็มีความเสี่ยงเรื่องของน้ำฟ้าฝนอะไรตามฤดูกาลครับเพราะว่าจะไม่มีคนรู้เรื่องเกษตรมากนักนะครับแต่ก็รู้เลยว่าการที่ปลูกพืชเชิงเดี่ยวเนี่ยนะมันมีความเสี่ยงเหมือนกันเช่นฟ้าฝนนะครับหรือว่า ค่ายาค่าปุ๋ยในปีนั้นเนี่ยมีความผันผวนมีความแพงเนี่ยก็มีโอกาสที่จะขาดทุนได้เยอะเหมือนกันแต่ถ้ายิ่งเนี่ยไม่เป็นเจ้าของที่ดินด้วยเช่าเข้ามาเนี่ยก็ยิ่งเจ็บหนักครับดังนี้ครับเมื่อเราฟังแนวคิดนี้ลองไปปรับใช้กับพอร์ตของเราดูนะครับเพราะผมจริงก็มีความเชื่อว่าทุกคนบนโลกของเรานะครับมันไม่มีทางที่จะรวยได้ทุกคนนะเพราะว่าความร่ำรวยคือการเปรียบเทียบนะครับถ้าเราเปรียบเทียบกับคนที่รวยกว่าเราแล้วก็จนนะฮะดังนั้นนะครับแทนที่จะไล่ตามความสำเร็จของใครนะแต่ว่าให้ตั้งเป้าหมายของตัวเองให้เราถึงเป้าหมายของตัวเองดีกว่าครับก็คือให้เราอยู่ได้นะครับให้เรามีความมั่นคงต่อชีวิตนะครับแล้วก็สะสมเวลเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆไม่ต้องไปแข่งกับใครครับทุกคนเนี่ยอาจจะเป็นเศรษฐีไม่ได้ทุกคนนะครับแต่ทุกคนชีวิตดีขึ้นได้และมีความมั่นคงในชีวิตได้ครับถ้าเราเอาปรัชญานะครับเอามาใช้ในเรื่องของสามห่วงสองเงื่อนไขนะครับห่วงแรกนะคือเรื่องของความพอประมาณนะครับไม่ over leverage สำหรับครอบครัวเนี่ยก็คือต้องผ่อนบ้านไม่เกิน ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของเรานะครับผ่อนรถก็ไม่เกินตรงนี้ครับทำให้รายจ่ายทั้งหมดเนี่ยไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ครับนั่นหมายความว่าถ้าเราเนี่ยกู้เกินตัวนะมีรายจ่ายที่มากกว่ารายได้เยอะๆนี่นะครับก็คงไม่ต่างจากประเทศของเราในปี สี่สิบ ที่เรากู้นอกมาเกินตัวนึกภาพออกไหมครับเราจะเปราะบางครับอันข้อแรกครับลดเรื่องของค่าใช้จ่ายประจำนะครับแล้วก็กู้หนี้พอประมาณเอาที่เราไหวห่วงที่สองนะครับนั่นคือความมีเหตุผลครับไม่อิงตามกระแสนั่นเองสำหรับคนทุกคนนะครับอย่าไปลงทุนเพราะว่าแบบโฟโม่นะให้กลัวจะพลาดนะครับซื้อบ้านหลังใหญ่เพราะอยากโชว์เนี่ยไม่เอานะครับไม่ต้องส่งลูกเรียนแบบแพงๆที่ดีที่สุดเพราะเราจะกลัวสู้เขาไม่ได้กลัวว่าจะต้องเสียหน้านะครับให้มีเหตุผลมากยิ่งขึ้นตัดเรื่องของอารมณ์ทิ้งไปถามตัวเองว่าที่เราทำไปเนี่ยมันส่งเสริมให้เราในชีวิตดีขึ้นไหมและมันเป็นภาระเราในระยะยาวหรือเปล่านะครับต้องอย่าลืมว่ายิ่งเป็นภาระเนี่ยมันจะบั่นทอนพอร์ตการลงทุนของเราไม่ให้เติบโตครับเรื่องห่วงข้อที่สามครับก็คือภูมิคุ้มกันครับการเวลาที่เศรษฐกิจไม่ดีนะเช่นเรามีเงินสำรองฉุกเฉินบ้างหรือเปล่านะครับและประกันสุขภาพหรือไม่เราต้องไม่พึ่งพารายได้จากทางเดียวนะครับเราต้องมี buffer ให้แข็งแรงเอาไว้เวลาเกิดวิกฤตจะได้อยู่รอดได้ครับและสองเงื่อนไขเนี่ยก็ค่อนข้างเห็นชัดนะครับหนึ่งคือความรู้นะต้องมีความรู้ในการทำงานของพวกเราจะทำอะไรจะลงทุนอะไรจะทำงานอะไรต้องมีความรู้นะครับมีความเข้าใจครับไม่ใช่การเดาครับและสองคือเรื่องของคุณธรรมครับอยู่ในศีลธรรมนะครับยังไงเนี่ยคนที่อยู่ในศีลธรรมเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากชุมชนมากกว่าเพื่อนก็ยังอยู่กับเรานะครับหรือคนที่เรารักก็อยู่กับเราแฟนคลับคนให้โอกาสเราก็จะมีมากขึ้นเพราะเราเนี่ยอยู่ในศีลธรรมในความซื่อสัตย์ครับไม่คดโกงใครถึงมันจะช้ากว่าถึงมันจะไม่ได้รวยก้าวกระโดดนะเชื่อเถอะครับเราเห็นกันมาเยอะแล้วนะครับคนที่โกงชาวบ้านเขาเนี่ยสุดท้ายจบไม่สวยครับเดินทางที่ช้าแต่ซื่อสัตย์ดีกว่าเยอะครับและมันดีกับชุมชนโดยรวมด้วยนะครับไม่ใช่ดีกับคุณคนเดียวสำหรับคลิปนี้นะครับเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยไม่ได้ออกแบบมาให้เราร่ำรวยมหาศาลนะครับแต่มันทำให้เพื่อไม่ให้เราพังเวลาที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจให้คนที่รวยมหาศาลเนี่ยไม่ประมาทแล้วก็ยั่งยืนมากยิ่งขึ้นให้คนที่จนชีวิตดีขึ้นแล้วก็ตัดสิ่งไม่จำเป็นออกไปให้ทุกคนนะครับใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทนะมีความรอบคอบมีความเข้าใจด้วยเหตุหลักเหตุผลก็หวังว่าคนที่ฟังคลิปนี้จะรับไอเดียรับประโยชน์จากคลิปคลิปนี้ด้วยนะครับและผมมีความเชื่อนะครับว่าความมั่งคั่งแท้จริงแล้วมันเรียบง่ายแล้วก็ไม่ได้ใช้เงินเยอะถ้าคุณมีความเข้าใจและไม่ตามกระแสครับถ้าใครชอบคลิปแนวนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์ให้กันด้วยนะครับกดแชร์ให้คนที่คุณรักด้วยนะเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับ เพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับ คือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add LINE มาได้ที่ แอท Kim Property Live นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ
I met you in the summer when you left it was cold.